Mírala como baila, no le importa nada. Tiene más de uno con la mente daña, yeah. Pero no se deja engañar, mala como Rosalía de España. Como baila, no le importa nada.
สวัสดีครับผมปานาลุดวันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องป่าตามมาเลย
Mírala como baila, no le importa nada. Tiene más de uno con la mente daña, yeah. Pero no se deja engañar, mala como Rosalía de España. Como baila, no le importa nada. Tiene más de uno con la mente daña, yeah. Pero no se deja engañar, ella cogió mala maña.
คือรถมอไซค์สามล้อ
อ่าโอเค เดี๋ยวรอโมไซค์ไปก่อน
มอไซค์มันใหญ่มาก
ไปได้ไหมไปได้ไหม
โอ้โหมอไซค์สามล้อ
เดี๋ยวค่อยขึ้นมา <laughs>
โอ้ยยังเจ๋ง
มอไซค์สามล้อนะครับไปแล้วนี่
Puesta pa' la acción y menos bla bla. Como Wisin y Yandel que le den pam pam. Ojitos chiquititos, dice Don Omar. Prende la sativa, ya no voy a llorar. Puesta pa' la acción.
นี้เราก็
โอ้ยว่าเขาถ่ายคลิปไปเวลานี้เขาใช้กิมบอล
พามาป่าชายเลนนะครับ นี่ จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่พาเดินชม
โอ้ยทีแรกมันมันมันหันมันหันกล้องตามจริงๆด้วย
อ่า ครับใช่ใช่
เอาต้องปรับโหมดอัจฉริยะเหรอ
เนี่ย
ไอ้โฟต้องปรับโหมดอัจฉริยะเหรอ
ใช่ครับผม
<laughs>
<laughs> นี่ครับผมนี่ โอเคไปเลย
กิมบอล
ในนี้ก็จะมีต้นไม้นะ ต้นไม้ เพียบเลย
พี่โฟควบคุมอยู่หรือเปล่า
ใช่
อ๋อพี่โฟแค่จับอยู่
อัดวิดีโออยู่ครับ แล้วก็อ่าข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นโคลนเนาะ ใช่ไหมน้องเวีย
ใช่เลยพี่โฟพี่โฟควบคุมหรือว่าให้ให้ให้มันควบคุมเอง
เออ ให้มันควบคุมให้มันควบคุมเองเราก็แค่เนี่ยหันมาทางเราหาเราเห็นไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม ผมตัวเตี้ยครับ
<laughs> ผมตัวเตี้ยครับ นี่นะครับ นี่เขาก็เดินเดินกันสองคนนะ
นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
จริงๆมาหลายคนอยู่นะ
แต่
แต่ว่าเขาเดินไปก่อนนะ ก็ร้อนอยู่นะ ถึงต้นไม้จะเยอะแต่อากาศแดดมันร้อนอยู่ ร้อน ไม่ได้เย็นมากนะ
อ๋อนี่ก็คือป่าชายเลนนะครับซึ่งในนี้ก็แล้วก็อยู่บนสะพาน เพื่อหาปู
แล้วไง ไปหาปูนะ
และพวกนั้นก็จะเป็นพวกต้นโกงกางนะครับทุกคน
โอเค ต้นโกงกางนะครับทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าต้นโกงกางใช่ไหมครับ ใช่เลยอันนี้อ่านมาจากไหนครับ
ใช่เลย นี่อ่านมีความรู้รอบตัวครับ
ความรู้รอบตัวนะครับผมโอ้ สุดยอดเลยนะฮะ
แล้วเราก็จะเดินมานั่นน่ะด้านหน้าคือทางออกนะครับทุกคน
อ่า ครับ
Publica, vestida de Gucci se ve más rica. Le tiran pero ninguno clasifica. Ojitos chiquititos
และด้านซ้ายมือก็จะเป็น
อืม
คำว่าพัทยานะครับทุกคน
อ่าอันนี้คืออะไรครับเนี่ยตอตอเนี่ย
สิ่งสวยงาม ก็คือมันอ่านว่าพัทยานะครับทุกคน
<laughs> ว่าพัทยา อันนี้อะไรนะคอนโดปูใช่ไหม
ใช่เลยครับในนี่
โอเค
ก็เป็นคอนโดปูแต่ ไม่มีปูสักตัว
<laughs> ปูหายหมดละ ก็มีลมเนาะ มีลมเย็นๆนะ
แล้วพวกไอ้กิ่งไม้เล็กๆนะครับก็คือ
ครับ
แสมขาวนะครับ
แสมขาวด้วยมีป่าโกงกางครับมีต้นโกงกางแล้วก็แสมขาวนะครับ
นี่คือต้น แสมขาว
อ่า
นะครับแล้วมันก็จะ ปลดปล่อยเมล็ดตกลงมาที่ดินนะครับ
อ๋อโอเคครับผม
แล้วนี่ก็คือกำลังจะโตนะ
โอเค
ตามมา ใกล้จะถึงทางออกแล้วนะครับทุกคน
โอเค
El último amor la dejó así. A la calle ella le dice sí, esta noche está free. Mírala como baila, no le importa nada.
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการติดตามคลิปต่อไปนะครับ ลาก่อย
Baila, no le importa nada. Tiene más de uno con la mente daña, yeah.